แล้วก็เออแบบทำการใช้แบบฉบับใหม่นะครับทั้งฉบับก็คือจะเป็นข้อบังคับพรรคก้าวไกลนะครับฉบับ
ครับแต่ก็ให้อะไรนะครับก็ฝากพี่น้องสื่อลงลายน้ำให้หน่อยนะครับแล้วเราก็ให้เครดิตท่านนะครับในการที่
ต่อไปนี้นะครับก็จะเออก็จะเป็นการขอผ่านการลงมตินะครับ ในการลงมติครั้งแรกนะครับ
ส่งคะแนนอยู่นะครับเดี๋ยวรอคะแนนสักครู่นะครับ
เออคือแบบคือแบบพี่น้องสมาชิกนะครับก็นั่งตามที่ได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมขอเชิญ
เมื่อเข้าคูหาแล้วนะครับ เข้าคูหาแล้ว อย่าเพิ่งกดอะไรนะครับ ต้องรอ
ครับสวัสดีเพื่อนๆนะครับต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ได้มารวมตัวกันในวันนี้นะครับหลายท่านก็มองไปเร็วๆเจอกันบ่อยอยู่บ้างที่สภาบางพื้นที่ก็ได้ลงไปช่วยหาเสียงด้วยกันบางคนก็ไม่ได้เจอกันตั้งแต่ชนะเลือกตั้ง สิบสี่ พฤษภาคมนะครับก็ต้องขอสวัสดีทุกคนแล้วก็แสดงความระลึกถึงความคิดถึงแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันเหนื่อยในช่วง ต้นปีที่ผ่านมาครับ สำหรับเหตุผลนะครับในการที่เราจะต้องมาประชุมกันในวันนี้นะครับก็เริ่มต้นจากการที่คุณปฏิพัฒน์นะครับลาออกจากการกรรมการบริหารภาคเหนือเพื่อที่จะไปเป็นรองประธานสภานะครับต่อมาผมก็ได้ตัดสินใจนะครับว่าการทำงานเมื่อมันแน่ชัดแล้วว่าเราจะต้องเป็นฝ่ายค้านแล้วก็ต้องเป็นฝ่ายค้านเชิงรุกก็มีความจำเป็นครับที่จะต้องเปิดทางนะครับให้ผมก็จำเป็นที่จะต้องลาออกเพื่อที่จะเปิดทางเพื่อที่จะให้พรรคหา ผู้นำฝ่ายค้านตามรัฐธรรมนูญที่จะต้องเป็นสสในระหว่างที่ต้องรอเรื่องเกี่ยวกับคดีความหรือสิ่งที่ผมกำลังต้องรอเวลาอยู่นะครับก็เลยเป็นสิ่งที่จำเป็นที่ต้องให้มีการเปิดประชุมวิสามัญขึ้นนะครับมันคือการ ปรับองค์กร เพื่อที่จะเดินต่อไปนะครับเป็นเรื่องของบุคลากรด้วยเป็นเรื่องของข้อบังคับด้วยแต่สิ่งที่เราพยายามที่จะทำร่วมกันก็คือเพื่อที่จะปรับเพื่อที่จะให้กระโดดไปข้างหน้าปรับเพื่อที่จะให้ก้าวให้ได้ไกลกว่าเดิมนะครับก็ คงจะมีวาระอยู่ประมาณ สามสี่ วาระที่เราจะต้อง แสดงความเห็นของพวกเราร่วมกันนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกคนอีกครั้งที่มาร่วมกันในวันนี้นะครับแล้วก็ขอให้ ทุกคน พร้อมเพรียงกันในวันพรุ่งนี้ ยี่สิบสี่ กันยายนนะครับที่เราจะได้มาพบปะแล้วก็มาแสดงพลังกับสมาชิกของเรา น่าจะ สี่ถึงห้าพัน คนเลยทีเดียวครับก็เอาไว้เจอกันพรุ่งนี้สำหรับ งบประมาณในการจัดงานวันนี้ก็ต้องขอบคุณกกต.สำหรับกองทุนพัฒนาพรรคการเมืองด้วยครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
ในรายงานการประชุม หนึ่งทับสองห้าหกหก ขอให้ยกมือ
ประสงค์ลงคะแนนนะครับ จะมีปุ่มไม่ประสงค์ลงคะแนนอยู่ด้านขวามือนะครับ หลังกดหมายเลขเสร็จแล้ว
โอเคนะครับผมน่าจะเสร็จแล้วมั้งเสร็จแล้วใช่ไหม โอเคครับ
เชิญนับคะแนนได้ครับ ยกมือค้างไว้หน่อยนะครับ
ยกค้างไว้หน่อยนะครับรอสตาฟแต่ละแถว
นะครับ
ตอนนี้ผมมีปัญหากับการปรึกษาหารือในสภา ไอ้คนนี้ก็เอาสิบเอ็ดเรื่องสามนาทีไอ้คนนี้เอาสิบเอ็ดเรื่องสองนาทีเมื่อวานมีเอาสิบห้าเรื่องสองนาทียังไม่รู้จะแก้ปัญหาอย่างไร มีปัญหาจริงคุณชัยธวัฒน์ ท่านอย่าไปไหนกันไกลนะครับท่านที่ลงคะแนนเสร็จแล้วขอเรียนเชิญให้กลับมาประจำที่นั่งเลยนะครับ วาระถัดไปต่อไปเลยนะครับ ขณะนี้เป็นวาระในการเลือกตั้งหัวหน้าพรรคนะครับ แทนคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับซึ่งมีการเสนอชื่อคุณท่านท่านได้เห็นที่ทนายแจมให้สัมภาษณ์ไหมครับตอนนี้ในสภาต่างคนต่างเกรง
เราจะเข้าทีละสี่คน
ฟังคำแนะนำของสตาฟนะครับในเรื่องของการ
เดี๋ยวเข้าสี่คนเสร็จแล้วก็เดี๋ยวอีกสี่คนต่อไปเดี๋ยวผมจะเรียกไปนะครับ
เดินทางนะครับแต่การลงมติอยู่ที่ท่านนะครับผม
เอาไปด้วยถือไปด้วยอย่าลืมถือตัวเอกสารประกอบการประชุมด้วยนะครับ
ระหว่างนี้นะครับสมาชิกท่านใดนะครับจริงๆอยากให้ทุกท่านเขียนชื่อของตัวเองนะครับใส่ไว้ในเอกสารแผ่นหลัง ถ้าเกิดมีการวางลืมไว้หรืออะไรนะครับจะได้ไม่สูญหายนะครับเพราะถ้าไม่มีเอกสารนี้นะครับเดี๋ยวท่านจะอาจจะสูญเสียสิทธิ์ในการออกเสียงในการประชุมใหญ่ครั้งนี้นะครับ
เป็นการลงคะแนนโดยลับนะครับต้อง ให้กลับมาที่นั่งนะครับกลับมาที่นั่งกันเลยนะครับเดี๋ยวหมดวาระนี้เราแถลงแล้วก็จะเข้าสู่วาระต่อไปนะครับ
เนี่ยใช้บัตรกระดาษเนี่ยกว่าจะรู้ผลเนี่ยนานมากนะครับเพราะว่าทีมสตาฟต้องนั่งแล้วก็ตรวจเช็คนะครับความถูกต้องของบัตรลงคะแนนเครื่องลงคะแนนแบบอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเวลาในการลงคะแนนอาจจะเท่ากันแต่ว่าเวลาในการรวมคะแนนเนี่ยผมคิดว่าน่าจะกระชับสั้นกว่าแล้วประหยัดเวลากว่า
ครับ กลับเข้ามาแล้วนั่งที่นั่งเลยนะครับเพราะว่าเมื่ออย่างที่คุณกันกันได้เน้นย้ำนะครับผลคะแนนมันจะออกมาค่อนข้างเร็วนะครับฉะนั้นถ้าผลคะแนนออกมาอย่างนะครับ รอบนี้เอาเฉพาะการเลือกตั้งหัวหน้าพรรคก่อนนะครับรบกวนท่านกลับมาประจำที่นั่งของท่านนะครับ
อาจจะเป็นที่ระลึกได้นะครับ
ครับ
ว่าได้เข้ามาร่วมการออกเสียงแล้วก็เป็น
ผ่านกันพอควรแล้วนะครับก็เลย
ครับพวกเราทำงานเป็นทีมถูกไหมฮะ ไม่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 ใช่ทำงานโดยเดี่ยวๆดังนั้นการทำงานเป็นทีมเนี่ยทำให้ผมเชื่อมั่นมากขึ้น
มีส่วนสำคัญในการผลักดัน วาระในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ให้ได้ รวมถึงสนับสนุนผู้ที่มีอุดมการณ์ความคิด
สวัสดีนะครับสวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับแล้วก็สวัสดีพี่น้องประชาชนนะครับที่รับชมอยู่ทางบ้านนะครับวันนี้พรรคก้าวไกลเราก็ขออนุญาตมาแถลงนะครับบทสรุปนะครับของสองประชุมสำคัญนะครับที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับวันนี้ก็ผมพริษฐ์ วัชรสินธุในฐานะโฆษกของพรรคนะครับก็มาพร้อมกับทางคุณชัยธวัชตุลาธนนะครับหัวหน้าพรรคก้าวไกลคนใหม่นะครับคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคแล้วก็คุณอภิชาติสิริสุนทรเลขาธิการพรรคนะครับ วันนี้เรามีประชุมเกิดขึ้นทั้งหมดสอง ประชุมด้วยกันนะครับประชุมที่หนึ่งก็คือประชุมวิสามัญนะครับประชุมใหญ่วิสามัญของพรรคนะครับที่เกิดขึ้นหลังจากคุณพิธาได้ตัดสินใจลาออกนะครับจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคนะครับเพื่อเปิดทางนะครับให้สมาชิกของพรรคก้าวไกลสามารถขึ้นมาดำรงตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรได้นะครับซึ่งเป็นตำแหน่งที่รัฐธรรมนูญกำหนดว่าจะต้องเป็นคนที่สามารถปฏิบัติหน้าที่ในฐานะสสแล้วก็เป็นหัวหน้าพรรคนะครับส่วนประชุมนัดที่สองนะครับคือเป็นประชุมครั้งแรกนะครับของกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่นะครับที่ได้รับการเลือกตั้งมาโดยที่ประชุมใหญ่วิสามัญของพรรคนะครับในส่วนของ ผลสรุปนะครับของประชุมที่หนึ่งนะครับคือประชุมใหญ่วิสามัญของพรรคนะครับวาระสำคัญคือการเลือกกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่นะครับโดยที่ประชุมนั้นก็มีมติในการเลือกกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ทั้งหมดแปดคนดังต่อไปนี้นะครับคนที่หนึ่งนะครับคุณชัยธวัชตุลาธนเป็นหัวหน้าพรรคคนที่สองคุณอภิชาติสิริสุนทรเลขาธิการพรรคคนที่สามคุณณฐีพัฒน์กุลเศรษฐสิทธิ์เหรัญญิกพรรคคนที่สี่คุณณกรพงศ์สุภนิมิตตระกูลนายทะเบียนสมาชิกพรรคคนที่ห้าครับคุณสมชายฝั่งชนจิตกรรมการบริหารคนที่หกนะครับคุณอภิสิทธิ์พรหมฤทธิ์กรรมการบริหารคนที่เจ็ดคุณเบญจาแสงจันทร์กรรมการบริหารและก็คนที่แปดคุณสุเทพอู่อ้นเป็นกรรมการบริหารในสัดส่วนของปีกแรงงานนะครับ พอเราได้กรรมการบริหารพรรคชุดใหม่นั้นทั้งแปดท่านนะครับก็ได้มีการประชุมกรรมการบริหารชุดใหม่นัดแรกนะครับแล้วก็มีมติออกมาในการแต่งตั้งบุคคลดังต่อไปนี้นะครับในส่วนที่หนึ่งนะครับมีการแต่งตั้งรองหัวหน้าพรรคทั้งหมด สี่คนนะครับคือคุณพิจารณ์ชาวพัฒนวงศ์นะครับคุณณัฐวุฒิบัวประทุมคุณสุพิสารภักดีนฤนาถและคุณสิริกัญญาตันสกุลซึ่งล้วนทำหน้าที่ในฐานะรองหัวหน้าพรรคมาก่อนหน้านี้นะครับ ในส่วนที่สองนะครับมีการตั้งนะครับรองเลขาธิการพรรคทั้งหมดสามท่านนะครับที่หนึ่งคุณสุรเชษฐ์ประวีณวงศ์วุฒิคนที่สองคุณณัฐชาบุญชัยอินสวัสดิ์และคนที่สามคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิซึ่งก็ล้วนทำหน้าที่เป็นรองเลขาธิการพรรคเช่นกันนะครับก่อนหน้านี้และก็ในส่วนที่สามนะครับมีการ ปรับนะครับกองโฆษกของพรรคนะครับโดยมีการแต่งตั้งกระผมนะครับพริษฐ์วัชรสินธุ์เป็นโฆษกพรรคคนใหม่นะครับแล้วก็มีรองโฆษกสองท่านคือคุณกรุณพลเทียนสุวรรณและคุณภัคมลหนุนอนันต์นะครับ และส่วนสุดท้ายนะครับเป็นส่วนที่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งต่อการ ทำงานของพรรคก้าวไกลในขั้นตอนถัดไปนะครับทางกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ก็มีมติแต่งตั้งคณะที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกลประกอบไปด้วยสามท่านนะครับคนที่หนึ่งนะครับคือคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับเป็นประธานนะครับส่วนที่ปรึกษาอีกสองท่านนะครับคนที่หนึ่งได้แก่คุณวีรยุทธ์การชูฉัตรนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ก็อยู่ในทีมเศรษฐกิจของพรรคก้าวไกลนะครับแล้วก็คุณเดชรัตน์สุขกำเนิดซึ่งก็ทำหน้าที่ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์นโยบายเพื่ออนาคตหรือ Think Forward Center เช่นกัน
ผลจากการประชุมใหญ่วิสามัญในวันนี้รวมถึงการประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ก็จะเห็นว่ามีการ ปรับองคาพยพนะครับในหลายๆส่วน ครับซึ่งภาพรวมเนี่ย ต้องถือว่าเป็นการปรับทัพชั่วคราวของพรรคก้าวไกล เนื่องจากเหตุผลความจำเป็นทางด้านกฎหมายนะครับที่ทำให้คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคก้าวไกลเนี่ย ยังไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ ในฐานะผู้นำฝ่ายค้านและสสในสภาผู้แทนราษฎรได้ในขณะนี้ นะครับ โดย ผมเองในฐานะหัวหน้าพรรคคนใหม่และกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ เรายินดีนะครับที่จะลงจากตำแหน่ง เมื่อคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ได้กลับมาทำหน้าที่สส ในสภาได้อีกครั้ง ดังนั้นเมื่อมันเป็นการปรับทัพชั่วคราว ก็ในคณะกรรมการบริหารพรรคนะครับที่ประชุมใหญ่ ก็ได้เน้นที่จะ สลับ บทบาทภายในของคณะกรรมการบริหารพรรคเดิมเป็นหลักนะครับจะเพิ่มเติมคนใหม่มาแค่กรรมการบริหารพรรคภาคเหนือ ที่มีการเลือกเข้ามาแทนคุณ ปฏิพัฒน์สันติพาดาที่ลาออกจากคณะกรรมการบริหารพรรคไปก่อนหน้านี้เพื่อไปรับหน้าที่รองประธานสภาแค่นั้นนะครับ โดยที่ผมเองก็จะได้รับในฐานะหัวหน้าพรรคคนใหม่ก็จะไปรับผู้นำฝ่ายค้าน ในสภานะครับโดยจะขยับขับเคลื่อน ร่วมกับเลขาธิการพรรคคนใหม่คือคุณอภิชาติสิริสุนทรหลังจากนี้นะครับในฐานะเลขาธิการพรรค ส่วน การแต่งตั้งคณะที่ปรึกษาหัวหน้าพรรค เป้าหมายหลักก็คือเพื่อรับผิดชอบการทำงานเชิงรุก ในการขับเคลื่อนวาระการเปลี่ยนแปลงนะและนโยบายร่วมกันกับพี่น้องประชาชนนอกสภา ซึ่งก็จะนำโดยคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ประธานที่ปรึกษานะครับพร้อมกับที่ปรึกษาอีกสองท่าน พูดง่ายๆว่าการปรับทัพชั่วคราวครั้งนี้ในสภา ผมจะรับภารกิจหลัก ในฐานะผู้นำฝ่ายค้าน ไประยะเวลาหนึ่ง ขณะที่คู่ขนานกันไปกับนอกสภาก็คือนำโดยคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ในฐานะประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรค แล้ว สำหรับ เมื่อพรรคก้าวไกลได้ตัดสินใจแล้วว่า เราจะเลือกไปดำรงตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้านอย่างสมบูรณ์ให้ได้นะครับดังนั้น สำหรับอนาคตของคุณปฏิพัฒน์สันติพาดาซึ่งปัจจุบันเป็นรองประธานสภาและยังเป็นสสของพรรคก้าวไกลอยู่นั้น พรรคเข้าใจดีว่าด้วยข้อจำกัดจากรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน ทำให้พรรคไม่สามารถที่จะมีสมาชิก สภาผู้แทนราษฎรที่ดำรงตำแหน่งนะครับทั้งผู้นำฝ่ายค้าน และรองประธานสภาในเวลาเดียวกันได้ ดังนั้น หลังจากนี้นะครับภายใน สัปดาห์หน้า ทางคณะกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ จะเร่งหารือเรื่องนี้ กับคุณปฏิพัฒน์เพื่อได้ข้อสรุปว่าจะตัดสินใจ อย่างไร นะครับว่าคุณปฏิพัฒน์และคณะกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่จะตัดสินใจอย่างไรเรื่องนี้ซึ่งจะใช้เวลาให้เร็วที่สุดนะครับ
ครับเรียนพี่น้องสื่อมวลชน แล้วก็ท่านผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านนะครับ ก็ต้องขอแสดงความยินดีนะครับให้กับหัวหน้าพรรคคนใหม่ เลขาธิการพรรคคนใหม่ แล้วก็โฆษกพรรคคนใหม่ด้วย ผมยินดีที่จะสนับสนุนการทำงานของแกนนำพรรคชุดใหม่อย่างเต็มที่นะครับถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงเวลาเพียงชั่วคราวแต่ผมก็คิดว่าบริบทสถานการณ์บ้านเมืองตอนนี้เนี่ยก็มีความสำคัญนะครับก็ขอให้ทุกท่านทำงานอย่างเต็มที่นะครับผมก็จะสนับสนุนอย่างเต็มที่เช่นเดียวกัน โดยที่ จะใช้เวลานี้นะครับในการลงพื้นที่นอกสภาให้เยอะมากที่สุดนะครับไม่ว่าจะเป็น ในพื้นที่ทั่วประเทศไทยนะครับหรือว่าการพบปะกับผู้มีส่วนได้ส่วนเสียจากต่างประเทศหลายๆที่นะครับแล้วก็ รอเวลาที่จะกลับเข้ามาในสภาแล้วก็ปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้แทนราษฎรของพี่น้องประชาชนต่อไปนะครับก็ขอให้พี่น้องประชาชนคนไทยที่เคยเชื่อมั่นในตัวผมในตัวพรรคก้าวไกลนะครับเชื่อมั่นในพรรคก้าวไกลเหมือนเดิมเพราะก็ยังคิดว่าเรายังทำงานกันเป็นทีมไม่ว่าจะเปลี่ยนตำแหน่งเปลี่ยนเก้าอี้อะไรกันยังไงแต่ผมคิดว่าความเข้มข้นของเนื้อหาในการทำงานก็ยังเหมือนเดิมแน่นอนก็ขอให้ทุกท่านมั่นใจแล้วก็เดินไปกับพวกเราครับแล้วก็พบกันวันพรุ่งนี้นะครับที่ที่สนามดินแดง ยี่สิบสี่ กันยายนขอบคุณมากครับ
ในฐานะที่ผม ได้รับความไว้วางใจจากที่ประชุมสมาชิกพรรคในวันนี้ก็รู้สึกว่า ต้องเร่งตัวเองให้มากขึ้นเพราะท่านเลขาท่านเดิมซึ่งตอนนี้ท่านดำรงตำแหน่งหัวหน้าพรรคเนาะ ถึงแม้ว่าจะเป็นการปรับทัพชั่วคราวแต่ว่าทุกเวลา ทุกวัน นะครับพี่น้องประชาชนรอคอยการทำงานของพรรคก้าวไกลอยู่ ดังนั้นเนี่ยในฐานะฝ่ายค้านนะครับ เราก็มีความจำเป็นต้องจัดทัพนะครับให้เกิดความเข้มแข็งวางยุทธศาสตร์ในกลายเป็นฝ่ายค้านเชิงรุกนะครับที่ทำงานเพื่อประชาชนได้อย่างสมบูรณ์แบบ นะครับซึ่งตอนนี้ทางพรรค ก็ได้วางยุทธศาสตร์การเป็นฝ่ายค้านเชิงรุกไว้นะครับบนพื้นฐานข้อมูลนะครับที่ตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลที่ถูกต้อง บนพื้นฐานการมีส่วนร่วมของสมาชิกการมีส่วนร่วมของผู้แทนราษฎรนะครับ ผู้แทนราษฎรของพรรคทุกคนนะครับก็รับผิดชอบประเด็นรับผิดชอบกระทรวงติดตามนะครับการทำงานของรัฐบาลอย่างเข้มข้น ผมคิดว่านี่น่าจะเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้องประชาชนคนไทย นี่น่าจะเป็นการทำงานของฝ่ายค้านที่เป็นที่พึ่งของพี่น้องประชาชนทุกคนครับขอบคุณครับ